ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพบ้านมั่นคง ตั้งคำถามบอกว่าบ้านแบบนี้ไม่ตรงปกหรือไม่นะครับ วันนี้มีความคืบหน้าครับพอช.ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้าน อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ยืนยันนะครับว่าจะสร้างบ้านมั่นคงให้กับชาวบ้าน 27 ครัวเรือน ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ พร้อมกับจะสำรวจโครงการบ้านมั่นคงทั้ง 2,000 แห่งทั่วประเทศ ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีก ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
บ้านพักสังกะสีไม่ต่างจากแคมป์คนงานก่อสร้าง คือบ้านพักชั่วคราวสมาชิกสหกรณ์บริการเคหสถาน ชุมชนร่วมใจพัฒนาตลาดเก่า อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จาก 27 ห้อง เหลือชาวบ้านอาศัยอยู่จริงเพียง 7 ห้องเท่านั้น เพราะสมาชิกคนอื่นๆ ตัดสินใจไม่ชำระหนี้สหกรณ์ต่อ หลังจากไม่มีทีท่าว่าโครงการบ้านมั่นคงจะก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ เนื่องจากสหกรณ์ขาดสภาพคล่องทางการเงินทำให้ไม่สามารถกู้สินเชื่อพอช.มาสร้างบ้านได้ ชาวบ้านบางคนจึงต้องทนอยู่ในบ้านสังกะสี เพราะไม่มีที่ไป
รั่วค่ะ แล้วก็บางทีเราลมมันมาแรงเนาะเราก็ต้องว่าสวดมนต์ไว้ก่อน เพราะว่ากลัวมันไปกับลม
อืม
กลัวมันไปกับลม แล้วมันก็จะรั่วทุกจุดทุกจุด ตรงนั้นรั่วจนแบบว่าเอาไม้กระดานมาแปะไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าตอนนั้นมาใหม่ ๆ ก็เดิน
ค่ะ
มันวุบลงไปก็ขาก็ลงไปข้างหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ อา
ค่ะ
คือเรียกง่ายว่าทั้งไม่ตรงปกแล้วก็ไม่มั่นคงเลย
มันไม่มีความมั่นคงเหมือนชื่อเลยค่ะ
ปัญหานี้ทำให้พอช.เร่งเข้ามาช่วยเหลือ หลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าบ้านไม่ตรงปก โดยแผนในระยะสั้นจะสร้างบ้านพักชั่วคราวให้ชาวบ้านที่เดือดร้อน ได้อาศัยอย่างมั่นคงและปลอดภัยภายใน 15 วัน แทนบ้านสังกะสีเดิมที่ผุพัง ส่วนแผนระยะยาวพอช.จะเดินหน้าสร้างบ้านถาวรให้ชาวบ้านทั้ง 27 ครอบครัว
มาแบบแล้วกลับมา สั้นเดียว
คาดว่าจะสามารถเข้าอยู่ได้ภายในสิ้นปีนี้
3-6 เดือนเนี่ยเราต้องขึ้นบ้านพักถาวรให้ตรงปก ตามที่พี่น้องต้องการเพราะว่าไอ้ที่เขาไม่ตรงปกเนี่ย ทางสื่อก็มาเอาบ้านพักชั่วคราวซึ่งไม่ใช่บ้านถาวรนะเอาสองเรื่องมาปนกันเราจะทำเรื่องบ้านให้ตรงปกนะครับให้สามารถดำเนินการได้เบื้องต้นนี่มีสมาชิกแสดงความจำนงที่จะไปต่อกับเราเนี่ย27 ครัวเรือน เราก็จะมาอำนวยสินเชื่อตามกระบวนการของเราคือมาจัดทำเรื่อง ความประสงค์ในการอยู่อาศัยนะครับ
ทีมข่าวไทย PBS ยังได้ไปสำรวจการจัดการบ้านมั่นคงของสหกรณ์ประชาราษฎร์พัฒนาจังหวัดนนทบุรี บ้านมั่นคงแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2554 ชาวบ้านบอกว่าหัวใจหลักในการบริหารสหกรณ์คือวินัย จึงตั้งกฎระเบียบการชำระหนี้อย่างชัดเจนทำให้ลูกบ้านมีวินัยในการชำระหนี้ รวมทั้งชาวบ้านยังมีส่วนร่วมในการออกแบบบ้าน เลือกวัสดุในการก่อสร้างทุกขั้นตอน จึงไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
คือถ้าสมาชิกคนไหน ไม่มีเงินมาชำระหนี้เนี่ยเราจะคุยกับสมาชิกว่าคุณมีที่จะชำระดอกเบี้ยไหม แล้วก็ ถ้านั่นเราก็บอกว่าเราจะ ตัด ค่าปรับออกเพราะถ้าคุณชำระดอกเบี้ยก็จะไม่เสียค่าปรับ นี่ สมาชิกเราก็ มีวินัยตรงนี้ก็คือว่าถ้าคนไหนที่ไม่มีเงินมาชำระเต็ม ก็จะมาชำระแค่ดอกเบี้ย
หลังจากนี้พอช.จะเอ็กซเรย์โครงการบ้านมั่นคงทั้ง 2,000 แห่งทั่วประเทศ มีผู้ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ 200,000 ครัวเรือน ว่ามีปัญหาในลักษณะนี้หรือไม่ เพื่อเข้าไปอุดช่องโหว่วางระบบการทำบัญชีสหกรณ์และสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมกับสมาชิก เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิม
อยู่นี่บ่ตกเด้ล่ะ